รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การยืมชื่อนอมินีสักคนหนึ่งมาถือครองหุ้นส่วนกิจการนี้แทนท่านเพื่อให้สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีไปพร้อมๆกับการเป็นเจ้าของกิจการซึ่งทำธุรกิจที่เข้าประมูลงานกับกระทรวงที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยตรง
จากที่เคยเฉยๆพอเนี่ยหยอดไปสักเกือบเดือนนึงเนี่ยทำให้มันดูโอเคขึ้นดีขึ้น
ปาร์กินสันเป็นมาประมาณ1 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นประมาณ 80% หยดน้ำมันตอนเช้า ตอนกลางวันก่อนนอน
เราต้องการสิ่งที่เราร้องขอไปนะครับผมก็เข้าใจรัฐบาลนะครับแต่เราก็ไม่ใช่ว่าที่จะ ยืนยันกระต่ายขาเดียวมันไม่ใช่ แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องแก้ปัญหาร่วมกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวเป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์แบบนี้อยู่กันกับดิฉันชนทิชารอดกันภัยและคุณสัตกุลตันทวีวิวัฒน์ค่ะ
ตัวจริงสนามข่าวเราเจอกันนะครับหลังจากเสร็จสิ้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมตินะครับซึ่งก็มีหลากหลายประเด็นนะครับที่ทางรัฐบาลนั้นถูกซักฟอกนะครับหนึ่งในประเด็นก็คือเรื่องของการที่ฝ่ายค้านมีข้อมูลครับแล้วก็ไปกล่าวหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับคุณศักดิ์สยามชิดชอบไปเชื่อมโยงเรื่องของการซุกหุ้นรวมถึงเรื่องของที่ดินเขากระโดงที่บุรีรัมย์ด้วยครับ
อีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญที่ถูกขยี้แล้วก็ถูกพูดถึงมากที่สุดนะคะนั่นก็คือเพื่อนสนิทของคุณศักดิ์สยามนี่แหละค่ะเพื่อนสนิทคนนี้นะคะก็เป็นหนึ่งใน4กลุ่มคนที่ถูกระบุนะคะว่ามีการรุกที่เขากระโดงที่บุรีรัมย์นี่แหละค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่ามีการซื้อขายโอนหุ้นกันแบบไม่ทำสัญญาและมีการปล่อยเงินกู้กันแบบไม่ทำดอกเบี้ยไม่คิดดอกเบี้ยด้วย
ซึ่งตัวจริงสนามข่าวของเรานะครับได้มีโอกาสลงไปยังพื้นที่ของเขากระโดงไปดูพื้นที่ของตัวละครเพื่อนซีคนนี้ที่ถูกคดีบุกรุกของการรถไฟด้วยนะครับไปดูเลยว่าเพื่อนซีคนนี้เนี่ยเป็นใครอยู่ที่ไหนแล้วมีหลักฐานเด็ดอะไรบ้างนะครับลงสนามข่าวพร้อมกันติดตามเรื่องนี้ครับ
การโอนหุ้นครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการขายกิจการออกไปจริงๆหรือเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนชื่อเพื่อหลบเลี่ยงทางกฎหมายเท่านั้นเช่นขายกันที่ราคาเท่าไหร่มีการจ่ายเงินค่าหุ้นกันจริงไหมและขายให้ใคร ถ้าลองไปดูตามหน้าข่าวของสำนักข่าวอิสราครับก็บอกไว้ว่าการซื้อขายครั้งนี้เนี่ยไม่พบหลักฐานใดๆที่ระบุว่ามีการจ่ายเงินค่าหุ้นกันจริงหรือไม่
ประการที่ 1 รัฐมนตรีโอนหุ้นโดยไม่มีค่าตอบแทน ประการที่ 2 ไม่มีหนังสือรับรองยอดเงินฝาก จากธนาคารของหจก.ดังกล่าว อีกการประการหนึ่งเราไม่พบว่ามีการชำระเงินระหว่างกัน แล้วก็ไม่พบว่ามีหนี้สินระหว่างกัน ไม่พบการเสียภาษี และสุดท้าย หลังจากโอนหุ้นหจก.ดังกล่าว ก็อยู่ในโฉนดที่ดินของบริษัทศิลาชัยหรือที่บ้านของท่าน ดังนั้นการโอนหุ้นครั้งนี้ถือเป็นนิติกรรมอำพราง
ปี 2558 เข้ามาเป็นลูกจ้างบริษัทศิลาชัย พร้อมๆกับที่ท่านรัฐมนตรีเข้ามาเป็นกรรมการ
นายเอเพื่อนสนิทของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมศักดิ์สยามชิดชอบกลายเป็นตัวละครสำคัญที่ถูกพูดถึงในสภาศึกซักฟอกนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรวม 11 คน
และปี 2561 ก็เข้ามารับซื้อกิจการห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญทั้งหมดการจากหน่วยงานสังกัดคือการรถไฟ ผมยืนยันครับว่า ผม
นั่นเพราะประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสพรรคก้าวไกลและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสพรรคประชาชาติออกมาระบุว่าเพื่อนสนิทคนนี้อาจเป็นนอมินีหรือว่าเป็นหนึ่งในขบวนการซุกหุ้นของรัฐมนตรีศักดิ์สยาม ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่ไปยังอำเภอเมืองบุรีรัมย์เราพบว่านายเอยังเป็นหนึ่งในคน4กลุ่มบุกรุกที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย นายเอพยายามจะออกโฉนดเพื่อครอบครองที่ดินแต่การรถไฟคัดค้านจึงทำให้เขายื่นฟ้องร้องต่อศาลโดยอ้างว่าซื้อที่ดินต่อจากนายชัยชิดชอบอดีตประธานสภาผู้ล่วงลับที่เข้าครอบครองตั้งแต่ปี 2508 ที่สุดแล้วศาลฎีกายกฟ้องเพราะเห็นว่านายเอไม่เคยเข้าครอบครองทำประโยชน์มาก่อนจึงไม่มีสิทธิ์ครอบครองที่ดิน รายละเอียดในคำพิพากษาคดีนี้มีชื่อของอดีตประธานสภาที่ถูกอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินเขากระโดงบางส่วน สอดคล้องกับเอกสารบันทึกการประชุมร่วมเรื่องข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินรถไฟเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2513 บางช่วงบางตอนในบันทึกระบุว่าชัยชิดชอบซื้อสิทธิการครอบครองในที่ดินและขออาศัยที่ดินของการรถไฟนั่นเท่ากับว่าชัยชิดชอบรู้ดีว่าเป็นที่ดินของการรถไฟแต่ก็ยังมีความพยายามในการขอเอกสารสิทธิครอบครองที่ดินและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ตระกูลการเมืองรวมถึงพวกพ้องครอบครองที่ดินหลวงจวบจนปัจจุบัน พรรคร่วมฝ่ายค้านกล่าวหาว่านายเอคือลูกจ้างบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์ 1991 จำกัดซึ่งประกอบธุรกิจโรงโม่หินและเป็นธุรกิจของตระกูลรัฐมนตรีโดยมีรายได้เดือนละ 9,000 บาทและไม่ปรากฏว่ามีรายได้อื่น ต่อมาในปี 2561 รัฐมนตรีศักดิ์สยามก็ขายหุ้นของห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นทั้งหมดให้กับนายเอเป็นเงินกว่า 119 ล้านบาทแต่ก็ยังใช้ที่อยู่บ้านรัฐมนตรีเป็นสถานที่ตั้งหจก.จนกระทั่งย้ายที่ตั้งสำนักงานออกจากบ้านของนายศักดิ์สยามก่อนรับตำแหน่งรัฐมนตรีเพียง 23 วัน การซื้อขายหุ้นครั้งนั้นถูกตั้งคำถามจากฝ่ายค้านว่าไม่พบหลักฐานการชำระเงินและหลักฐานการเสียภาษีจึงสงสัยว่ามีการซื้อขายหุ้นกันจริงหรือให้เพื่อนถือหุ้นแทน และหลังจากนายเอมีสถานะเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของหจก.บุรีเจริญห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งนี้ก็ยังเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐในโครงการก่อสร้างถนนโดยเฉพาะกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทซึ่งเป็นหน่วยงานในกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามถึงหลักพันล้านบาท โดยหลายสิบโครงการที่ประมูลเสนอราคามีบริษัทบุรีรัมย์พนาสิทธิ์จำกัดเป็นคู่เทียบเพียงรายเดียวทั้งยังเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางมากคือต่ำกว่าราคากลางเพียงไม่เกิน 0.3% จนเกิดคำถามว่ามีรายการฮั้วประมูลกันหรือไม่ ขณะที่นายเอ หจก.บุรีเจริญและบริษัทบุรีรัมย์พนาสิทธิ์ได้บริจาคเงินให้พรรคภูมิใจไทยหลายครั้งหนำซ้ำนายเอยังมีชื่อเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทศิลาชัยซึ่งตัวเองมีชื่อเป็นลูกจ้างเป็นเงินถึง221ล้านบาทด้วย นี่คือข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านซึ่งยังไม่มีใครชี้ขาดว่าผิดหรือถูกอย่างไร แต่ก็ทำให้สังคมสงสัยและเป็นปริศนาเกี่ยวกับตัวของนายเอ ตัวจริงสนามข่าวจึงลงพื้นที่ตามหานายเอเพื่อนซี้คนสนิทของรัฐมนตรี โดยตามจากเบาะแสสลิปการโอนเงินที่อ้างว่าโอนเงินที่ย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เราใช้เวลาตามหาอยู่ราวๆ3ชั่วโมงจนทราบว่าบ้านของนายเออยู่ที่ตำบลสโหนลอยอำเภอบางบัวทอง เข้าจากปากทางถนนบางกรวยไซน้อยใกล้กันกับสำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรี เราพบบ้านของครอบครัวนายเออยู่ลึกไปสุดทางริมคลองบางบัวทอง เราจึงขออนุญาตสัมภาษณ์นายเอโดยผู้ดูแลบ้านติดต่อกับนายเอให้แต่ผู้ดูแลบอกกับเราว่านายเอไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ จากการสำรวจบ้านหลังนี้พบว่าตั้งอยู่บนเนื้อที่ราวๆ2ไร่ ชาวบ้านในย่านนี้ให้ข้อมูลกับเราว่าครอบครัวของนายเอสนิทสนมกับนายศักดิ์สยามมานานเขามักเห็นนายศักดิ์สยามเข้านอกออกในบ้านนี้เป็นประจำ เมื่อถามข้อมูลเชิงลึกถึงธุรกิจของนายเอก็พบว่าเป็นคนที่มีฐานะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่บ้านนี้ก็เสมือนเป็นท่าเทียบเรือไว้ขนส่งสินค้าทางเรือในคลองบางบัวทอง ครอบครัวยังเคยทำธุรกิจโรงสีข้าวรับจำนองที่ดินรวมถึงปล่อยเงินกู้ซึ่งคนเก่าแก่ในพื้นที่จะทราบกันดี เรื่องนี้ร้อนถึงรัฐมนตรีศักดิ์สยามต้องออกมาชี้แจง รัฐมนตรีศักดิ์สยามชี้แจงว่ามีการขายหุ้นหจก.บุรีเจริญให้กับเพื่อนหรือนายเอโดยโอนเงินให้3ครั้งและมีหลักฐานจากธนาคารธนชาติสาขาบุรีรัมย์ ก่อนไปแจ้งการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในปี 2561 ส่วนการรับงานของกระทรวงมูลค่าหลายพันล้านบาทอ้างว่าขายหุ้นไปแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับธุรกิจนี้
มีการซื้อขายกันจริงครับ กับ คุณสุภวัฒน์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนของผม ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมนะครับ 2561 ก็ได้มีการโอนเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีหลักฐานยืนยันจาก ธนาคารธนชาติสาขาบุรีรัมย์ นะครับซึ่ง ถ้าท่านสมาชิกจะได้ดูเนี่ยก็จะอยู่ทางฝั่งขวาของภาพนะครับที่ ทำกรอบสีแดงไว้เนี่ยมีการโอนเงินจำนวน3ครั้งครับ ครั้งแรกนะครับวันที่2เดือนสิงหาคมปี 2560 จำนวนเงิน35ล้านบาทนะครับโอนเงินจากธนาคารธนชาติสาขาบางบัวทองนะครับ ครั้งที่2นะครับวันที่5เดือนกันยายนปี 2560 เป็นเงินจำนวนอีก35ล้านบาทนะครับก็โอนจากธนาคารธนชาติสาขาบางบัวทองนะครับผู้โอนก็คือคุณสุภวัฒน์นะครับ ครั้งสุดท้ายครั้งที่3เนี่ยโอนเมื่อวันที่5นะครับเดือนมกราคมปี 2561 จำนวนเงิน49ล้าน5แสนบาท ก็โอนจากธนาคารธนชาติสาขาบางบัวทองนะครับผู้โอนก็คือคุณสุภวัฒน์นะครับ โอนทั้ง3ครั้งรวมจำนวนเงินทั้งสิ้น119ล้าน5แสนบาทนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นการที่ได้เรียนกับ ท่านประธานไปยังสมาชิกว่ามีการดำเนินการการซื้อขายจริง
ล่าสุดผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าสุภวัฒน์เกษมสุดซึ่งเป็นผู้จัดการหจก.บุรีเจริญออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ระบุว่าไม่ใช่นอมินีแต่รู้จักกับรัฐมนตรีศักดิ์สยามมานานและยังทำธุรกิจหลายอย่างมีฐานะทางการเงินจากการทำธุรกิจพัฒนาที่ดินของครอบครัวการเทรดทองการเทรดหุ้น ประเด็นการถือหุ้นหจก.บุรีเจริญเริ่มจากการที่รัฐมนตรีมาเสนอขายหุ้นโดยเจรจาซื้อขายกันเพราะไม่อยากทำธุรกิจนี้เพื่อทำงานการเมืองเต็มตัว
ผมเจรจาต่อรองจนตกลงซื้อขายที่ราคาพา และที่อภิปรายว่าซื้อขายหุ้น ไม่เสียภาษีนั้น เรื่องนี้คนทำธุรกิจรู้ดีว่า ถ้าซื้อขายหุ้นในราคาพาไม่มีกำไร ไม่ต้องเสียภาษี กฎหมายบอกไว้เช่นนั้น
การซื้อธุรกิจจากนายศักดิ์สยามผู้จัดการหจก.บุรีเจริญยังอธิบายว่าเป็นการซื้อในลักษณะการลงทุนโดยมีเงื่อนไขว่าขอให้บริษัทตั้งอยู่ที่เดิมทำธุรกิจเดิมและต้องมีพนักงานบางคนที่เป็นกำลังหลักของหจก.บุรีเจริญทำงานต่อไปในช่วงเปลี่ยนผ่าน ขณะที่การเจรจาซื้อธุรกิจซื้อหุ้นมาจากนายศักดิ์สยามเมื่อปี 2559 ยังไม่มีแนวโน้มหรือสัญญาณว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อใดและไม่มีโอกาสทราบล่วงหน้าว่านายศักดิ์สยามจะได้รับการเลือกตั้งหรือมีตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่ ผู้จัดการหจก.บุรีเจริญยังยืนยันด้วยว่าดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องโปร่งใสแข่งขันราคากับผู้ประกอบการรายอื่นๆด้วยวิธี e-bidding ไม่มีสิทธิพิเศษและไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐมนตรี ดูเหมือนว่าฝ่ายค้านยังไม่จบแค่นี้พรรคประชาชาติและก้าวไกลเตรียมเดินหน้าตรวจสอบประเด็นขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีหลักๆใน3ประเด็นคือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน พร้อมกับเตรียมยื่นเรื่องกกต.ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย การปกปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินโดยยื่นต่อปปช.ให้วินิจฉัย และการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมกรณีอาศัยอยู่ในที่ดินหลวงหรือที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยยื่นต่อปปช.ก่อนส่งศาลฎีกาให้ชี้ขาด
และนี่ก็เป็นเพียงการกล่าวหาเท่านั้นนะคะยังไม่มีการชี้มูลหรือว่าชี้นะคะว่าใครจะเป็นผู้กระทำความผิดบ้างค่ะ
ใช่ครับอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่มีการยกไปอภิปรายไม่ไว้วางใจนั่นก็คือเรื่องของกัญชานั่นเองนะครับที่เรามีการปลดล็อกกันไปนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปพูดถึงจุดประสงค์หลักครับของการปลดล็อกกัญชาก็คือการใช้กัญชาในการรักษาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีปราชญ์พื้นบ้านที่เกาะพะงันครับเขาใช้ภูมิปัญญาที่ว่าเนี่ยนะครับในการนำผลผลิตที่ได้จากกัญชานำมาสกัดเป็นน้ำมันแล้วก็ใช้รักษาคนครับคุณชนทิชา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งปราชญ์ชาวบ้านคนนี้นะคะนอกเหนือจากการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วเนี่ยก็ยังมีการสั่งสมประสบการณ์ส่วนตัวนะคะที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็ทำน้ำมันกัญชานี่แหละค่ะกระจายไปรักษาคนเนี่ยหลายหมื่นคนเลยทีเดียวทั้งโรคมะเร็งนะคะรวมถึงโรคเบาหวานแล้วก็โรคสะเก็ดเงินด้วยผู้ป่วยจะว่าอย่างไรบ้างลงสนามข่าวพร้อมกันค่ะ
จากที่เคยเฉยๆพอเนี่ยหยอดไปสักเกือบเดือนหนึ่งเนี่ยทำให้มันดูโอเคขึ้นดีขึ้น
ปาร์กินสันเป็นมาประมาณ1 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นประมาณ 80% หยดน้ำมันตอนเช้า ตอนกลางวันก่อนนอน
ถ้าพวกซาติว่าเนี่ยเราจะใช้กับ ในกลุ่มผู้ป่วยเป็นมะเร็งเบาหวาน ความดันคือมันจะใช้ได้ทุกกลุ่มโรคแต่ถ้าพวกนอนไม่หลับอะไรเงี้ยเครียดเงี้ยเราจะใช้ประเภทอินดิก้าพวกเครียดนะ
การใช้ยากัญชาก็เป็นไปเพื่อเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตลดปวดทำให้กินข้าวได้ดีขึ้นการเคลื่อนไหวต่างๆดีขึ้นนะคะหรือว่าไปควบคุมการชักหรือการสั่นแต่ว่า ยังไม่มีหลักฐานเรื่องที่ว่าใช้แล้วเนี่ยจะโรคจะหาย
ก็คือกินไปแล้ว
ครับ
แต่ว่ายังไม่เห็น
พระหลีฐิต ปุญโญเจ้าอาวาสวัดสมัยคงคากำลังพาเหล่าพระลูกวัดและพุทธศาสนิกชนร่วมกันทำวัดเย็น พระรูปนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งหลายจุดกระจายอยู่ตามอวัยวะส่วนต่างๆภายในร่างกาย ท่านเคยฉันไม่ได้นอนไม่หลับจำวัดอยู่ที่ห้อง ICU ในโรงพยาบาลนานหลายเดือนจนเกือบถอดใจว่าจะมรณภาพในอีกไม่ช้า แต่เมื่อได้รับคำแนะนำของลูกศิษย์ให้ลองรักษาด้วยยาสมุนไพรไทยควบคู่กับการใช้กัญชา อาการของท่านก็ค่อยๆดีขึ้น
ทีนี้ก็ได้ ของมหามาให้ บรรเทาคือที่ก่อนนี้มัน เจ็บในลำไส้นะ อาการเจ็บในลำไส้มัน รู้สึกว่าทุเลาไปเรื่อยๆเมื่อได้ ยาของมหาคือน้ำมันกัญชา โดยมากมันปวดตอน ตั้งแต่6 โมงไปถึงประมาณ ตี 8เลยก็2 ทุ่มกว่านะ ก็จะใช้ช่วงนั้น เพราะว่าเอาตามอาการ มาคราวหลังมาหาบอกว่า ฉันหลายๆมื้อ ก็เลย เอา พอเช้า แล้วก็กลางวัน แล้วก็เย็นสามครั้ง
ก็เริ่มแรกเนี่ยมีผมกับภรรยาผมที่ช่วยกันขาย
กินข้าวเยอะขึ้นไม่อ้วก เขาไม่อ้วกนะเพราะก่อนหน้านี้ทุกอย่าง ก็คือถ้า
เช่นเดียวกันกับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวย่านเพชรเกษมกรุงเทพคนนี้ที่เขาเคยป่วยเป็นโรคมะเร็งโพรงจมูก ตลอดระยะเวลาการรักษาด้วยการฉายแสงถึง 33 ครั้ง ให้เคมีบำบัดอีก 6 ครั้งนานนับปี ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ต่อสมองคือมีภาวะสมองบวม ทำให้การใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิม
เพื่อนบ้านที่สนิทกัน
แต่มาวันนี้เขาลองใช้น้ำมันกัญชา จึงทำให้เขาสามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ
กินอะไรก็ไม่ได้เลย ก็เลยต้องใส่หลอด สายเข้าจมูกเนี่ย แล้วก็ใช้มีตัวรองใส่เนี่ยกินนมอย่างเดียวช่วงนั้น จนฉายแสงจนครบช่วงนั้นช่วงปีแรกโอ้โห หนักมากเลยอะ ลุยอย่างเดียวอะ
เพราะตอนนี้ได้กัญชามันก็เลยช่วยเรื่อง
ช่วยใช่ก็ทำให้ร่างกายมันดูสดชื่น กระปรี้กระเปร่า จากที่เคย เฉยๆพอเนี่ยหยอดไปสักเกือบเดือนนึงเนี่ย ทำให้มันดูโอเคขึ้นดีขึ้น
เดี๋ยวมาให้เรื่อย
ไม่ต่างจากจุลีพรผู้ป่วยโรคพาร์กินสันที่หายจากอาการมือสั่นหลังใช้น้ำมันกัญชาเช่นกัน
ปาร์กินสันเป็นมาประมาณ1 ปีแล้วค่ะ อาการเริ่มแรกก็จะมึนหัวมึนงงปวดหัวมาก แล้วก็ปวดตรงไหล่ แล้วก็จะมีอาการสั่น สั่นที่มือข้างเดียว แล้วก็รักษาอันนี้ด้วยตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ตอนนี้ก็อาการดีขึ้น ประมาณ 80% หยอดยาค่ะ หยอดน้ำมันตอนเช้า ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนก่อนนอน คือว่าเราตื่นเต้นอย่างเนี้ยมันจะสั่นเยอะ แต่ตอนนี้ตื่นเต้นก็สั่นน้อยลง
ผู้ป่วยเหล่านี้คือหนึ่งในอีกจำนวนผู้ป่วยโรคต่างๆอีกนับหมื่นคนที่พี่เจ้าตวย
แล้วก็เราจะทำเป็นตัวเบส
สนธยาแซ่โยปราชญ์กัญชาทางการแพทย์แบบพื้นบ้าน
ทีนี้เราก็ กรองออกมา ไอ้น้ำเหลืองไง
ผู้เคยแอนตี้กัญชามาก่อน
น้ำ
แต่ในวันนี้กลับผันตัวมาเป็นหมอยา
ไม่มีตังค์ไหนจะกินผมส่งยาไปให้เนี่ย
ทำน้ำมันกัญชาแจกแก่ผู้ป่วยที่เป็นโรครักษาไม่หาย หรือขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษาผ่านแฟนเพจ Facebook กองทุนแบ่งปันเพื่อผู้ป่วยรักษาฟรีเกาะพะงัน
คือผม มันผิดกฎหมายแต่ว่าผมไม่
หวังช่วยเหลือคนยากจน
ตัวนี้เห็นไหมดีเมา
เขาเริ่มศึกษาและพัฒนากัญชาเพื่อการแพทย์
ลองแตะมือแล้วก็ดม
และช่วยเหลือคนมาราวๆ3 ปี
ไอ้พวกเป็นโรค
พี่เจ้าตัวยังบอกกับเราว่าหลักๆแล้วกัญชาจะมีอยู่3ประเภท คือแบบทำให้ผ่อนคลาย ทำให้ตื่นตัว และทั้งสองแบบผสมกัน การสกัดมารักษาคนก็ย่อมต่างกันตามกลุ่มโรคของผู้ป่วย
ถ้าพวกซาติว่าเนี่ยเราจะใช้กับ ในกลุ่มผู้ป่วยเป็นมะเร็งเบาหวาน ความดันคือมันจะใช้ได้ทุกกลุ่มโรค เกือบทุกกลุ่มโรค แต่ถ้าพวกนอนไม่หลับอะไรเงี้ยเครียดเนี่ยไอ้พวกนอนไม่หลับเนี่ยเราจะไม่นิยมใช้ซาติว่าเราจะใช้ประเภทอินดิก้าพวกเครียดนะ ครับผม พวกไฮบริดนี่พวกนี้มันช่วยเจริญอาหารคือรักษาได้หมดพวกนี้เป็นพวกมะเร็งอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยครับเบาหวานความดันคือเราใช้แต่มันผู้ป่วยอะแต่ละคนมันเคสมันไม่เหมือนกันคือเบาหวาน อายุเยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมมีแผลหรือเปล่า มันก็ใช้ไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่ามันเราใช้ได้เหมือนกันหมดแต่ถ้าเหมือนเป็นเบาหวานแล้วกลางคืนนอนไม่หลับเนี่ยเราก็ต้องมีส่วนผสมของอินดิก้าเข้ามาเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ของ อินดิก้าครับ สายพันธุ์อินดิก้าเยอะกว่า เพื่อจะลด ความวิตกกังวลเพื่อได้พักผ่อนเพื่อได้ กินข้าวได้มากขึ้นครับแต่ว่าจะเป็นหัวเชื้อ ก็จะใช้ทั้งหมดเลยทั้ง รากต้น ใบ ดอกเมล็ดทั้ง5ของผมจะใช้ทั้ง5เลย เอามาอบ เราจะ ใช่ แล้วก็ใส่ในหม้อแล้วก็ตุ๋นเลย อันนี้แบบชาวบ้านทำได้ง่ายๆ คือถ้าเราปลูกได้เราสามารถ ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของเราอะ เหลือแต่ค่าแรงอะ กับค่าน้ำมันมะพร้าวนิดๆหน่อยๆคนเป็นมะเร็งเนี่ย ที่เขานึกเลยคือ ต้องตาย แล้วพอต้องรักษาโรคมะเร็งเนี่ย เงินกี่แสนเงินกี่ล้านเขาไม่มี คือเขาตายแล้วเขารู้ว่าเขาต้องตายแน่แล้วเพราะเขาไม่มีเงินที่จะ ไปรักษาตรงนั้นไปคอย support ตรงนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ครับเนี่ยเราจะทำให้เข้มกว่านี้ มันจะสมานแผลไวอ๋อครับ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  โทรมาขอยา
ผู้ป่วยจะได้ทั้งน้ำมันกัญชาแบบแคปซูล
เจอแบบโหดๆครับ
แบบหยด แบบทา รวมถึงสบู่ ไว้ใช้รักษากลุ่มโรคผิวหนัง อย่างโรคสะเก็ดเงิน โรคมะเร็ง และโรคเบาหวาน
เนี่ยมันจะมีแบบเนี้ยแบบโยด แบบทา
วัตถุดิบสำคัญอย่างกัญชาที่ได้ ก็ได้มาจากการปลูกร่วมกันกับ 5 กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบนเกาะพะงัน ที่มุ่งเน้นการปลูกกัญชาแบบออร์แกนิก คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมี ส่วนน้ำมันซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญ ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น จากวิสาหกิจชุมชนน้ำมันมะพร้าว บ้านฉลกหลำเกาะพะงัน
ในส่วนผสมของกัญชาเนี่ยมันก็มีอีกตัวหนึ่ง ที่เราต้องใช้ผสมก็คือน้ำมันมะพร้าว เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวของเกาะพะงันเนี่ยซึ่งได้ขึ้นทะเบียน GI และเป็น เกษตรอินทรีย์ของเกาะพะงันตอนนี้มะพร้าวของเราเนี่ย ที่ได้รับรองแปลงเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยประมาณ600กว่าไร่
การผลิตน้ำมันกัญชาแบบพื้นบ้านของพี่เจ้าตวย และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกาะพะงัน ในทางการแพทย์แผนไทยของกระทรวงสาธารณสุข ถือเป็นภูมิปัญญาที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านาน หมอพื้นบ้านหรือปราชญ์ชาวบ้าน มักใช้ประสบการณ์รักษาผู้ป่วยตามกลุ่มอาการ โดยเฉพาะบรรเทาอาการของโรค และใช้ควบคู่กันกับยาแผนปัจจุบัน
ตามองค์ความรู้ดั้งเดิมทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย ตัวยากัญชาเองเนี่ยเรามาใช้บรรเทาอาการของ โรคที่เป็นเรียกว่าพบบ่อยนะคะอย่างเช่นเรื่องของการนอนไม่หลับเบื่ออาหารหรือเรื่องของการปวดนะคะซึ่งคำว่าบรรเทาอาการก็หมายความว่าพอมีอาการเราก็ใช้ถ้าอาการหายก็สามารถที่จะหยุดได้นะคะแล้วก็มีอาการก็ใช้กันใหม่นะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากว่ายากัญชาเองเนี่ยยังมีหลักฐานทางวิชาการเมื่อเทียบกับยามาตรฐานอื่นๆที่เราให้ผู้ป่วยเนี่ยยังค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นยากัญชาก็เลยใช้เป็นยาเสริมนะคะในการรักษา โรคนะคะในกรณีที่การรักษาแบบมาตรฐานหรือการรักษาแผนปัจจุบันไม่ได้ผลก็จะใช้ยากัญชาเสริมเข้าไป ซึ่งโรคเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคเรื้อรังหรือว่าโรคที่มีความรุนแรงซึ่ง การใช้ยากัญชาก็เป็นไปเพื่อเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็ลดปวดทำให้กินข้าวได้ดีขึ้นการเคลื่อนไหวต่างๆดีขึ้นนะคะหรือว่าไปควบคุมการชักหรือการสั่นเหล่านี้ค่ะแต่ว่า ยังไม่มีหลักฐานเรื่องที่ว่าใช้แล้วเนี่ยจะโรคจะหายนะคะหรือว่าที่ทางการแพทย์เราเรียกว่าเคียวอะค่ะยังไม่มีหลักฐานตรงนี้ค่ะ
แม้ปัจจุบันนี้ผลการวิจัยเกี่ยวกับกัญชาถือว่ายังน้อยสำหรับประเทศไทย แต่กระทรวงสาธารณสุขได้คิดค้นตำรับยาแผนไทยที่มีกัญชาปรุงผสมอยู่จำนวน 16 ตำรับยา ไว้ให้ประชาชนรักษาหรือบรรเทาอาการโรคต่างๆ และหลังจากนี้ทางกระทรวงจะเร่งพัฒนายาจากกัญชาเพื่อรักษากลุ่มโรคมะเร็งและโรคผิวหนังอย่างสะเก็ดเงิน เนื่องจาก2โรคนี้ถือเป็นโรคร้ายแรงที่รักษาให้หายขาดได้ยาก ณรงค์เดช ผ่องพิรมถ่ายภาพ ชนทิชารอดกันภัย ตัวจริงสนามข่าว รายงาน
พักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาเกาะติดเรื่องของบทสรุปของม็อบผู้ค้าสลากรายย่อยนะครับรวมถึงประเด็นเรื่องของการจัดสรรโควต้าที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ครับ
และจัดสรรให้กับโควต้าที่มายืนยันตัวตนที่นี่
เรียกร้องโควต้าลอตเตอรี่เพราะว่าเรายังไม่มีโควต้าเราเป็นคนเดินขายจริงค่ะแต่ไม่ได้รับโควต้า
เราไม่ได้รับต้นทุนเท่ากับดิจิตอลเพราะดิจิตอลต้นทุนที่ 70.4 บาท ของเราไปซื้อ ผ่านทางยี่ปั๊ว หรือว่าซื้อพ่อค้าคนกลางเราต้องซื้อที่ 92 บาท